เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม Cookierun Tower of Adventure กันนะครับผม แล้ววันนี้ก็มีคุกกี้ตัวใหม่เข้ามาแล้วก็คือคุกกี้ตัวนี้เลยนี่ เป็นคุกกี้สีชมพูที่ถือกระบองพีชนะครับผม เป็นคุกกี้ที่หน้าเหมือนแมวมากเลยนะ ถ้าดูตรงปากนะครับผม เหมือนปากแมวมาก เหมือนกับตัวข้างๆนั่นเลยแม่น่ารักสุดๆเลยนะเนี่ย คุกกี้ตัวนี้ชื่อว่าคุกกี้รสพีชนะครับผมเป็นคุกกี้ที่มีมาตั้งแต่ภาคลายแล้วนั่นเอง แล้วก็ได้มีการนำกลับมาอีกครั้งในภาค Tower of Adventure ด้วยนะครับผม ซึ่งดีไซน์ก็น่ารักมากๆเลยทีเดียวนะครับผม อ่าเรามาดูที่ skill ของตัวนี้กันหน่อยดีกว่า คุกกี้รสพีชเป็นธาตุไฟ supporter สาย assist นะครับผม passive ของคุกกี้รสพีชก็จะมีการฟื้นฟูให้ด้วยนะครับผมในตรงนี้ ก็คือเป็นจอมยุทธอัจฉริยะเมื่อโจมตีตรงเป้าหมายด้วยโจมตีพื้นฐานก็จะได้รับลูกพีชหอมซ้อนทับกัน และเมื่อลูกพีชหอมเนี่ยซ้อนทับกันสูงสุด ก็จะเสริมแกร่งการโจมตีพื้นฐานในครั้งต่อไปด้วยนั่นเอง เมื่อใช้การโจมตีเสริมแกร่งนี้และ skill พิเศษก็จะผลิตซาลาเปาลูกพีชให้ด้วยนั่นเองนะครับผม ซาลาเปาลูกพีชฟื้นฟู เอช พี ให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของเป้าหมายนั่นเองนะครับผม และซาลาเปาลูกพีชเนี่ยอยู่ต่อเนื่องนานสิบวิเลย ก็ถือว่าอยู่นานประมาณหนึ่งเลยนะครับผมต่อมาเรามาดูที่การโจมตีพื้นฐานกันบ้างนะครับผม เป็นกระบองลูกพีชหนึ่ง แกว่งกระบองเพื่อโจมตีสูงสุดถึงสี่ครั้ง ก็จะมีการโจมตีครั้งที่หนึ่ง สอง สาม สี่ไปนะครับผม ครั้งที่หนึ่งกับสองเป็น หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ ครั้งที่สาม หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ครั้งที่สี่ สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนั่นเอง และตัวนี้ก็ยังมีการโจมตีชาร์จด้วยนะครับผม กระบองลูกพีชสอง โจมตีด้วยการแทงกระบองไปด้านหน้าอย่างแรงสามครั้งแต่ว่าเมื่อเราใช้ในระหว่างที่โจมตีพื้นฐานเนี่ยก็จะแทงไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วสองครั้งครับผม ความเสียหายของการโจมตีแบบชาร์จอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อการโจมตีนั่นเอง ตัวนี้จะมีเทคนิคในการเล่นกดชาร์จนิดหนึ่งนะครับผม ก็คือถ้าเรากดชาร์จเฉยๆเนี่ยจะมีการโจมตีออกไปทั้งหมดสามครั้งนะครับผม อันนี้สำหรับการกดชาร์จเฉยๆ แต่ถ้าเราอยู่ในระหว่างที่เราโจมตีตรงนี้อยู่เนี่ยที่เป็นโจมตีปกติตรงนี้นะครับผมแล้วถ้าเราบวกพร้อมชาร์จตรงนี้ด้วยจะเป็นการโจมตีเพิ่มไปตรงนี้เป็นสองครั้งนะครับผมอ่ะอย่างเช่นนะ ผมโจมตี หนึ่ง สอง แล้วผมกดชาร์จ มันก็จะใช้การโจมตีสองครั้งตรงนี้นะครับผม แปลว่าผมจะโจมตีได้สี่ครั้ง แต่ถ้าเรากดชาร์จเฉยๆเนี่ย มันจะโจมตีไปสามครั้งเลยนั่นเองอ่ะแล้วถ้าสมมตินะ สมมติว่าผมโจมตีสี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็กดชาร์จตรงนี้อีกทีนึงมันก็จะใช้การโจมตีสองครั้งตรงนี้นะครับผม แสดงว่าการโจมตีต่อเนื่องของผมเนี่ยจะอยู่ที่หกครั้งเลยนั่นเอง แล้วก็ยังไม่พอนะ ตรงนี้มันยังมีกระบองลูกพีชสามด้วย จะเป็นการอัปเกรดแล้วก็ยังฟื้นฟูให้ด้วย หลังจากฟาดกระบองไปด้านหน้าก็จะผลิตซาลาเปาลูกพีชที่จะช่วยฟื้นฟูให้กับเพื่อนร่วมทีมนั่นเองนะครับผม ความเสียหายของการโจมตีเสริมแกร่งนี้อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลย ต่อมาไปที่ skill พิเศษกัน skill พิเศษนี้จะมีการฟื้นฟูให้ด้วย ก็จะเป็นกระบวนท่าลูกพีช ฟาดกระบองเพื่อสร้างความเสียหายด้านหน้าอย่างหนัก และผลิตซาลาเปาลูกพีชที่จะช่วยฟื้นฟูให้กับเพื่อนร่วมทีมนั่นเองนะครับผม cool time อยู่ที่ เจ็ด วิ ความเสียหายของ skill อยู่ที่ หกร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ cool time ถือว่าค่อนข้างที่จะเร็วนะครับผม skill นี้ก็ง่ายๆเลย ฟาดกระบองไปผลิตซาลาเปาแค่นั้นเลยนะครับผม ตัวนี้ skill dash มีความพิเศษกว่าตัวอื่นๆนะครับผม ก็คือ โจมตีศัตรูด้วยกระบองและพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ความเสียหายจากการ dash อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม คือตัวนี้ถ้าเรา dash ไปเนี่ย มันจะมีการสร้างความเสียหายกับศัตรูด้วยนั่นเอง เวลาเรา dash ผ่านนะครับผม เนี่ยมันจะสร้างความเสียหายไปเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เลยนะครับผม นี่ ต่อมาเป็นท่าไม้ตาย มีการใช้ buff ด้วยนะครับผมตรงนี้ ปล่อยจิตให้สงบ แกว่งกระบองอย่างสง่างามเพื่อสร้างขอบเขตปล่อยจิตให้สงบ แล้วก็ยังเพิ่มพลังโจมตีให้ด้วย cool time อยู่ที่ สามสิบ วิ เพิ่มพลังโจมตีไปเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อยู่ต่อเนื่องนาน สิบหก วินั่นเอง ตัวนี้ก็จะอารมณ์คล้ายๆล็อกสตาร์นะครับผม แต่ว่าล็อกสตาร์จะเพิ่มพลังโจมตีที่เยอะกว่า แต่เราก็อย่าลืมนะว่า ถ้าเราเล่นในทีมธาตุไฟคุกกี้รสพีชเนี่ยจะเป็นตัวที่ buff พลังโจมตีได้ดีที่สุดนะครับผม แต่ว่าของล็อกสตาร์มันจะเป็นธาตุน้ำนะครับผม แปลว่าล็อกสตาร์ก็จะใช้ดีในธาตุน้ำนั่นเอง แต่ถ้าเป็นธาตุไฟเนี่ยลูกพีชจะเป็นตัวที่ตอบโจทย์มากที่สุดนะครับผมสำหรับการที่เรา buff เพิ่มพลังโจมตีนั่นเอง คือตัวนี้มันจะสร้างขอบเขตออกมานะครับผม เป็นขอบเขตพื้นที่ปล่อยจิตให้สงบ ทำให้ตรงบริเวณนั้นน่ะมีการ buff พลังโจมตีด้วยนั่นเอง ต่อมาเรามาดูที่ข้อมูลเลื่อนระดับคุกกี้กันบ้างนะครับผม ก็เริ่มจาก สอง ดาวเป็นปีกวิเวกซาลาเปาลูกพีชที่ผลิตในขณะที่มีขอบเขตปล่อยจิตให้สงบเนี่ยจะมอบเอฟเฟกต์เพิ่มพลังโจมตีให้ด้วยเช่นกัน เพิ่มพลังโจมตีไปเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง สิบ วิ เอาง่ายๆก็คือถ้าเราปล่อยท่าไม้ตายออกมาแล้ว ก็จะมีการสร้างอาณาเขตออกมา แล้วถ้าเราโจมตีแล้วมีซาลาเปาตกอยู่ในอาณาเขตนั้น เราก็ยังได้ buff เพิ่มพลังโจมตีด้วยนั่นเอง แล้วก็เป็น สาม ดาว สาม ดาวก็จะเพิ่มโจมตีป้องกัน เอช พี แปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ปกตินะครับผม ต่อมาเรามาที่ สี่ ดาว ผสมกลมกลืน เมื่อใช้ท่าไม้ตายก็จะผลิตซาลาเปาลูกพีชให้ด้วยนะครับผมอีกหนึ่งลูก แล้วก็ยังเพิ่มเอฟเฟกต์เพิ่มความเสียหายธาตุไฟในเขตปล่อยจิตให้สงบอีกด้วยนะครับผม เพิ่มความเสียหายธาตุไฟไปเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมาอีก แถมยังมีลูกพีชให้อีกหนึ่งลูกด้วยนะ เวลาเราปล่อยท่าไม้ตาย แล้วก็มาดูกันที่ ห้า ดาว ปล่อยตัวปล่อยใจ ความเร็วในการโจมตีของคุกกี้รสพีชเนี่ยก็จะเร็วขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม เมื่อเราอยู่ในขอบเขตปล่อยจิตให้สงบ และหลังจากที่เราใช้ท่าไม้ตายก็จะเพิ่มความเสียหายสุดท้ายสูงสุดอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวน buff ที่ขยาย เป็นเวลาอีก แปด วิ ค่าที่เพิ่มขึ้นมานี้จะเพิ่มสูงสุดไม่เกิน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แปลว่าพอถึง ห้า ดาวนี่น่าจะดูจากที่การขยาย buff เป็นหลักนะครับผม น่าจะเป็นตรงนี้ นี่ผมคิดว่าน่าจะเป็นตรงนี้นะ นี่จำนวนขยาย buff ตรงนี้นะครับผม จะมีการเพิ่มไปอีกเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจะไม่เกิน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง แสดงว่าคุกกี้รสพีชนี่น่าจะเน้นไปทางขยาย buff เลยนะครับผม คิดว่าอย่างนั้นนะ ต่อมาเรามาที่ artifact ของคุกกี้รสพีชกันบ้างนะครับผม ก็จะเป็น หนึ่งคำแห่งความสุข ทางเลือกพื้นฐานก็คือขยาย buff สิบหกเปอร์เซ็นต์ นี่ไง แน่นอนอยู่แล้วคิดว่าคุกกี้รสพีชนี่น่าจะเน้นไปทางขยาย buff เลยแหละ แล้วก็เมื่อใช้กับความสามารถเฉพาะสาย assist แล้วเนี่ย เมื่อโจมตีตรงเป้าหมายก็จะได้รับ buff effect ความชิลมาด้วย แล้วก็ยังเมื่อใช้ท่าไม้ตายจะได้รับ buff effect ไร้ที่เปรียบมาด้วยอีก ซึ่ง buff ความชิลเนี่ยจะขยาย buff ไปที่ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อการซ้อนทับนะครับผม ต่อเนื่อง สี่ วินาที ซ้อนทับสูงสุด สาม อันนั่นเอง แล้วก็ buff ไร้ที่เปรียบ เป็นการเพิ่มความเสียหายการโจมตีพื้นฐาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องนาน แปด วิ อันนี้ในกรณี หนึ่ง ดาวนะครับผม แต่ถ้าเราไปที่ ห้า ดาวเลยก็จะเป็นขยาย buff อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มความเสียหายของการโจมตีพื้นฐานไปที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเอง อ่ะเรามาเริ่มจากการโจมตีปกติของคุกกี้รสพีชกันก่อนนะครับผม ก็จะเป็นการควงกระบองไปทั้งหมด สี่ ทีนะครับผมนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้มีการโจมตีชาร์จด้วยก็จะเป็นการกดชาร์จไปแบบนี้ เป็นการแทงกระบองไปข้างหน้านะครับผม มีการชาร์จที่ค่อนข้างที่จะเร็วมากเลยนะครับผม คุกกี้รสพีชจะมีความคล่องแคล่วว่องไวมากๆเลย คุกกี้รสพีชเนี่ยมันจะมีเทคนิคอยู่อย่างหนึ่งนะครับผมก็คือ เวลาเราโจมตีปกติไปแล้วเนี่ยพร้อมกับกดชาร์จไปด้วย อย่างเช่นผมโจมตีไปทั้งหมด สี่ ทีบวกกับการกดชาร์จอีกหนึ่งครั้งเนี่ย มันจะเป็นการโจมตีรวมทั้งหมด หก ครั้งเลยนะครับผม เพราะว่าการกดชาร์จหลังจากที่โจมตีปกติเนี่ยมันจะเป็นการแทงกระบองออกมาอีก สอง ครั้งนั่นเอง อ่าเดี๋ยวจะทำให้ดูนะ ก็จะโจมตีปกติไปก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ กดชาร์จอีกหนึ่งแบบนี้นะครับผม มันจะเป็นการแทงเข้าไปอย่างนี้นี่เอง คือกดชาร์จเนี่ยให้กดหลังจากการโจมตีปกตินะครับผม จะเป็นกี่ครั้งก็ได้ จะเป็น สอง ทีกดชาร์จหนึ่งก็ได้ จะ หนึ่ง ทีหนึ่งชาร์จก็ได้นะครับผม จะ สาม ทีหนึ่งชาร์จแบบนี้ก็ได้นะผม อ่าเดี๋ยวทำให้ดูนะ ถ้า หนึ่ง ที อ่ะ หนึ่ง ทีก่อน หนึ่ง กดชาร์จนี่ก็ได้เหมือนกันนะผม หรือว่า สอง ที หนึ่ง สอง กดชาร์จไปหนึ่งแบบนี้ก็ได้ หรือจะ สาม ทีก็ได้นะครับผม หนึ่ง สอง สาม ชาร์จไปแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ สี่ ที หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่แบบนี้นะผม กดชาร์จ คือทำได้หมดเลยนั่นเอง แต่ถ้าเรากดชาร์จเฉยๆแบบนี้ ฟึบ อันนี้จะเป็นการแทงออกไปข้างหน้าทั้งหมด สาม ครั้งนะครับผมเนี่ย ถ้ากดชาร์จปกติเลยนะ ไม่มีการโจมตีปกติอะไรใดๆ ก็จะเป็นการแทงไปข้างหน้าเลยทั้งหมด สาม ครั้งนั่นเอง แต่ถ้าเราบวกกับโจมตีปกติกับกดชาร์จเนี่ย มันจะเป็นการกดชาร์จที่แทงไปข้างหน้า สอง ครั้ง ไม่รู้ว่าที่พูดนี้ทุกคนจะเข้าใจหรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวผมลองเข้าไปเล่นให้ดูเลยแล้วกันดีกว่า อ่า เริ่มจากเราโจมตีปกตินะผม นี่โจมตีปกติแบบนี้ ปุ๊บปุ๊บ โจมตีปกติมันก็จะเป็น สี่ ทีแบบนี้ปกตินะผม เนี่ยแบบนี้ ถ้าเราโจมตีหนึ่ง สอง สามกดชาร์จเนี่ยมันจะเป็นการแทงไปข้างหน้าอีกสองเด้งนั่นเอง จึ๊บจึ๊บปุ๊บเนี่ยแบบนี้นะผมหนึ่ง สอง สามแทงแบบเนี้ยหรือจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่แทงแบบนี้ก็ได้นะผมมันจะเป็นการโจมตีทั้งหมดหกทีนั่นเองแล้วก็ถ้าสังเกตดูดีๆบนหัวผมจะมีทั้งหมดแปด stack นะครับผม ถ้าเราเก็บได้ครบแปด stack เนี่ยเราทำการโจมตีปกติไปหนึ่งที ปุ๊บมันจะมีการผลิตลูกพีชออกมาแบบนี้นะผมแล้วทำให้เราได้เติมเลือดด้วยนั่นเองนี่ ก็คือเราต้องสะสมให้ครบแปดนะครับผม สะสมครบแปดทุกครั้งได้ลูกพีชมาหนึ่งลูกนี่แบบนี้ จะทำให้เราได้ลูกพีชมาแล้วก็เพิ่มพลังนั่นเอง นี่ปุ๊บปุ๊บเราก็พยายามฟาดให้เร็วแล้วก็โจมตีปกติไปนะผมคือโจมตีครบแปดขีดตรงนี้เนี่ยไม่สามารถใช้กดชาร์จได้นะผม อ่าเดี๋ยวจะทำให้ดูนะ อ่าสมมุติว่าเก็บครบแปดแล้ว ปุ๊บแล้วถ้าเรากดชาร์จเนี่ย stack มันจะไม่หายไปนะผม คือเราต้องกดโจมตีปกติเท่านั้นแบบนี้มันจะเป็นการผลิตลูกพีชออกมานั่นเอง นี่แล้วก็หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่นี่แน่ฟาดแล้วก็ผลิตลูกซาลาเปาออกมาอย่างนี้นะผมนี่แทงเข้าไปปุ๊บปุ๊บนี่ทุกครั้งที่เก็บครบแปด stack ก็จะเป็นการผลิตซาลาเปาออกมาทีละลูกทีละลูกนั่นเองเออแล้วก็คุกกี้รสพีชเนี่ยเวลาเรา dash อ่ะมันจะพุ่งชนให้ด้วยนะผม นี่อันนี้ผม dash นะพอ dash แล้วมันจะมีการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูด้วยนั่นเองนี่พอเรา dash เนี่ยมันจะมีการฟาดกระบองไปด้วยนั่นเองนะผมอ่าแล้วเรามาดูที่ skill พิเศษกันบ้าง skill พิเศษจะเป็นการฟาดกระบองไปข้างหน้าใส่ศัตรูอย่างหนักนะครับผมแล้วก็มีการผลิตลูกพีชออกมาหนึ่งลูกแบบนี้นี่มันจะมีการผลิตลูกพีชออกมานะผม อ่าเรามาดูกันอีกสักรอบ ตอนนี้เต็มแล้วแล้วเราก็จะฟาดกระบองไปพัวจะมีลูกพีชออกมาอย่างนี้นะผมแล้วเราก็กินมันเข้าไปแบบนี้ทำให้เราหิวขึ้นมาได้นั่นเองต่อมาเรามาดูที่ท่าไม้ตายกันบ้างนะครับผมจะเป็นการสร้างอาณาเขตออกมาอย่างนี้ ปึ๊บ แล้วตรงที่อยู่ในอาณาเขตตรงนี้นะครับผมจะเป็นการ buff พลังโจมตีให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองก็จะโจมตีได้แรงขึ้นด้วยนะครับผมและลูกพีชที่ตกอยู่บนบริเวณเนี้ย ก็จะมีการเพิ่ม buff ให้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยสำหรับคุกกี้รสพีชที่มีสองดาวนะครับผมอ่าเรามาสร้างอาณาเขตกันอีกรอบนะครับผมสร้างอาณาเขตออกมา จะเป็นการเพิ่ม buff พลังโจมตีให้อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่แล้วซาลาเปาที่ตกตรงนี้จะทำให้เราเพิ่มพลังโจมตีให้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผมนี่เราก็ฟาดไปเลยแบบนี้พัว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 ลูกพีชที่ตกลงมาอยู่ตรงนี้ก็จะทำให้เราเพิ่ม buff พลังโจมตีด้วยนั่นเอง ห้าเปอร์เซ็นต์ มาอีกสักรอบหน่อยดีกว่านี่สร้างพื้นที่ออกมานะผม เพิ่มพลังโจมตี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สังเกตว่าผมก็โจมตีแรงขึ้นนะซาลาเปาที่ตกในบริเวณนี้ก็จะมีการเพิ่ม buff ด้วยนั่นเองพลังโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ แถมยังได้ฮิวด้วยนี่แบบนี้นะผมสุดยอดอ่าแล้วก็ตามเคยนะครับผม เรามีคุกกี้ตัวใหม่แล้วเราก็ต้องมาทดสอบในที่โหมด raid กันนะครับผมเรามาลองดูกันว่าคุกกี้ตัวนี้จะดีแค่ไหนกันเชียว ไปกันเลย อ่ามาแล้วเราก็โจมตีปกติให้ครบแปด stack ทุกครั้งนะครับผมอ่านี่ฟาดกระบองไปก่อนเอาลูกพีชออกมา แล้วก็สร้างอาณาเขตก่อนนะสร้างอาณาเขตก่อนแล้วกันแบบนี้นะผมนี่เมื่อเวลาลูกพีชตกลงมาแล้วเนี่ยจะได้รับ buff เพิ่มพลังโจมตีอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย นี่นะนี่กินเข้าไปนะผมกินลูกพีชเข้าไปพยายามเก็บ stack ไงก็ได้ให้ให้ไวให้เต็มเร็วนะครับผม แล้วก็ทำให้ผลิตลูกพีชออกมาบ่อยๆนั่นเอง นี่อ่ามาแล้วเอาฟาดพัวลงไปแบบนี้ได้ลูกพีชอีกหนึ่งสร้างอาณาเขตก่อนชืบ สร้างอาณาเขตแล้วเป็นการเพิ่มพลังโจมตีให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย นี่อ่านี่เราก็ฟาดไปทำให้เพื่อนๆเราโจมตีได้แรงขึ้นด้วยนะผม นี่ ถือว่าดีมากเลยนะเนี่ยตัวนี้ใครไม่มี rockstar แต่ว่าใช้คุกกี้รสพีชแทนก็ได้เลยนะครับผมอ่าสร้างอาณาเขต ฟื้บเพิ่มพลังโจมตี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเรียบร้อย มาเรามาต่อกันต่อตัวนี้จะมีการโจมตีว่องไวแล้วก็คล่องแคล่วมากๆเลยทีเดียว นี่อ่านี่เราก็ผลิตลูกพีชออกมาสร้างอาณาเขตนี่ฟื้บสร้างอาณาเขตเพิ่มพลังโจมตีนะผมให้กับเพื่อนๆนี่เพื่อนๆเราก็จะโจมตีได้แรงขึ้นแล้ว จัดไปเพื่อนๆนี่ฟาดกระบองไปผลิตลูกพีชออกมาด้วยนี่โจมตีต่อนี่พยายามเก็บให้ครบแปด stack ให้เร็วนะครับผม นี่จะกดชาร์จก็ได้นะนี่แทงเข้าไปอย่างงี้นี่ชาร์จเข้าไปนี่ฟาดด้วย เอากระบองฟาดอีกหนึ่งทีแบบนี้อ่าตอนนี้บอส stun แล้วก็ buff พลังโจมตีให้กับเพื่อนๆนี่ เรียบร้อย นี่แน่ ไอ้ยาไอ้ยาโอ้โดนแรงมากๆเลยนะผมมานี่แน่บอสสร้างโล่เหรอไม่ขนามือหรอกนี่แน่พวกพวกพวกเพี้ยพวกเพี้ยนี่อ่ากินลูกพีชเข้าไปด้วยอร่อยเลยเปิดอาณาเขตแบบนี้เพิ่มพลังโจมตีไป นี่เราก็ฟาดกระบองไปด้วยเอาลูกพีชผลิตออกมาด้วย นี่เราก็ให้เพื่อนๆกินเข้าไปนะผมแบบนี้อ่านี่ฟาดกระบองเข้าไปอีก เอามาโจมตีโจมตีฟาดฟาด นี่อ่าซาลาเปาเราก็เก็บไป บอสเปลี่ยน phase อีกแล้ว อ่าเปลี่ยน phase แล้วเราก็โจมตีเข้าไปต่อแบบนี้นะผมขยาย buff น่าจะโอเคที่สุดแล้วแหละสำหรับคุกกี้รสพีชเนี่ย นี่ ยิ่งขยาย buff เยอะทำให้เรา buff ได้แรงขึ้นนั่นเอง นี่นี่โจโจโจเจียโจโปโปโป อ่าโจมตีเข้าไปนี่แน่ฟาดเข้าไป เรียบร้อย ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับคุกกี้รสพีชนะครับผมก็ถ้าชอบการรีวิวนี้แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว บ๊ายบายครับโยโย่นี่คุกกี้ที่หน้าตาเหมือนแมวที่อยู่ตรงนั้นเลยลองหันไปดูสิ โอ้